สวัสดีครับ พบกันกับ Insight AI Brief สงครามรถ EV จะจบลงอย่างไร ใครจะเป็นผู้ชนะ ก่อนรับสั่ง ขอคิดละนิด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลข่าวสาร แล้วก็บทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยที่เราได้มานะครับ เพื่อจะหาคำตอบเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ที่กำลังแข่งกันดุเดือดมากโดยเฉพาะในบ้านเรานี่แหละ เราจะมาดูกันว่าไอ้สงครามราคาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ใครได้ใครเสีย แล้วก็ภาพรวมจะใหญ่ของอุตสาหกรรมนี้มันกำลังจะไปทางไหน
ค่ะ ประเด็นหลักๆ ที่น่าจับตาก็คือการแข่งขันครั้งนี้ มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องราคาอย่างเดียวนะคะ แต่มันโยงไปถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ต้นทุนการผลิต แล้วก็พวกห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็ทิศทางอนาคตของวงการยานยนต์ทั้งหมดเลยค่ะ
งั้นมาเริ่มที่สมรภูมิในไทยก่อนเลยช่วงกลางปี 2024 ที่ผ่านมานี่ร้อนระอุจริงๆ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ BYD ที่แบบหั่นราคาโดฟินกับ Atto 3 ลงเป็นแสนเลยนะฮะ
อืม ลดเยอะมาก
ใช่ ทำให้เนต้าก็ต้องขยับตามไปด้วย กลายเป็นโดมิโนไปเลย
การลดราคาแรงๆ ขนาดนี้เนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะคะ อย่างที่เขาวิเคราะห์กันคนที่รอซื้ออยู่แล้วก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ แต่คนที่เพิ่งซื้อไปก่อนหน้าอันนี้อาจจะรู้สึก เจ็บปวดไม่น้อยเลยตอนเห็นราคาขายต่อมันตกควบ
จริงครับ อันนี้น่าเห็นใจมาก
แถมยังกระทบความเชื่อมั่นในแบรนด์ระยะยาวด้วยนะคะ คือคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ รอลดอีกดีกว่าไหมอะไรแบบนี้
ทำให้ตัดสินใจซื้อช้าลงไปอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกรณีศึกษาที่เห็นภาพชัดๆ อย่างนีต้านี่ ยอดขายก็ดูเหมือนจะทรุดลงไป มีปัญหากับ dealer แถมยังมีข่าวลือเรื่องบริษัทแม่ในจีนประสบปัญหาอีก
อืม
ยิ่งตอกย้ำเลยว่าแบรนด์รองๆในสงครามตัดราคานี่อยู่ยากจริง ๆ นะครับ
อยู่ยากมากค่ะ และทีนี้คำถามคือทำไมเขาถึงลดราคากันได้ขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากต้นทุนแบตเตอรี่ที่ถูกลง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของรถ EV เลย
ใช่เลยครับ
แล้วต้องยอมรับว่าจีนคือผู้เล่นรายใหญ่ที่กลุ่มตลาดนี้อยู่
ใช่ครับ จีนเนี่ยแทบจะผูกขาดตลาดแบตเตอรี่ EV เลย ข้อมูลปี 2022 นี่CATL ครองส่วนแบ่งไปตั้ง 34%
โห เยอะมาก
ส่วน BYD ก็อยู่อันดับ 3 ที่ 12%แล้วไอ้ต้นทุนแบตเตอรี่นี่คิดเป็นเกือบ 40%ของราคารถทั้งคันเลยนะฮะ
ค่ะ พอจีนคุมต้นทุนส่วนนี้ได้อะก็เลยมีความได้เปรียบมหาศาลเลยในการทำสงครามราคา
อืม
นอกจากเรื่องต้นทุนแล้วนะคะ BYD เขายังใช้กลยุทธ์ที่เน้นยอดขายเชิงปริมาณมาก ๆ ทั่วโลก มีบทวิเคราะห์บอกว่า BYD ตั้งเป้าสูงมากในปี 2025 แล้วก็ยอมที่จะเฉือนกำไรตัวเอง เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดก่อน
อ๋อ คือมองเกมยาว
ใช่ค่ะ เป็นการมองเกมยาวแม้ว่าระยะสั้นกำไรอาจจะบางลงไปบ้างก็ตาม
พอขยับไปดูภาพใหญ่ระดับโลกบ้าง ตอนนี้ BYD ดูจะมาแรงแซงทางโค้งเลย ยอดขายทั่วโลกปี 2024 นี่ โตเกือบ 41%
ค่ะ โตเยอะมาก
สวนทางกับเทสลาที่ยอดขายรวมลดลงนิดหน่อย แต่ที่น่ากังวลอาจจะเป็นยอดขายในยุโรปที่ตกลงไปพอสมควร ไหนจะปัญหาเรื่องการผลิต Cybertruck อีก แล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องทิศทางการบริหารของคุณอีลอน มัสก์อีก
ข้อมูลพวกนี้ก็ฉายภาพชัดเจนนะคะ คือสิ่งที่ทำให้ BYD ดูแข็งแกร่งในตอนนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการสนับสนุนของรัฐบาลจีนด้วย บวกกับเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาต่อเนื่อง อย่างพวกแบตเตอรี่เบรดแบตเตอรี่ หรือการชาร์จที่เร็วขึ้น แล้วก็การขยายตลาดเชิงรุกไปทั่วโลกเลย
ทำให้โมเมนตัมตอนนี้ดูจะอยู่ฝั่ง BYD มากกว่า
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าการบุกตลาดของรถ EV จีนเนี่ยประกอบกับนโยบายส่งเสริม EV ของไทย อย่างพวก EV 3.0 หรือ 3.5 ที่ให้เงินอุดหนุน ลดภาษี มันกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างหนักเลยนะครับ ให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทย หรือซัพพลายเออร์ที่เคยอยู่ได้ด้วยรถยนต์สันดาป ICE มานาน
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากและน่ากังวลมาก เพราะว่ารถ ICE เนี่ยมีชิ้นส่วนเป็นหมื่นๆชิ้น แต่ EV ใช้แค่หลักพันชิ้นเอง
ต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ แถมผู้ผลิตจีนส่วนใหญ่ก็นำเข้าชิ้นส่วนสำคัญ หรือไม่ก็ดึงซัพพลายเออร์ในเครือข่ายตัวเองตามมาลงทุนในไทย ทำให้ซัพพลายเออร์ไทยที่มีอยู่กว่า 660 รายเนี่ย มีแค่ราวๆ 12 รายเท่านั้นเองที่ปรับตัวแล้วก็ผลิตชิ้นส่วนป้อนให้ EV ได้
โอ้แค่ 12 จาก 660เหรอครับ มันน้อยมากเลยนะฮะ มันสะท้อนปัญหาอะไรที่ลึกกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้ว มันก็สะท้อนถึงการพึ่งพิงโนว์ฮาวเดิมๆ ตลาดเดิมๆ มานาน การจะลงทุนปรับเปลี่ยนสายการผลิตเนี่ย มันต้องใช้เงินทุนสูง แล้วก็มีความไม่แน่นอนอีกว่า ปรับไปแล้วจะมีคำสั่งซื้อเข้ามาไหม
อ๋อ เพราะผู้ผลิต EV รายใหญ่มักจะมีซัพพลายเออร์เจ้าประจำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มันก็เลยเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆสำหรับซัพพลายเออร์ไทย
ผลกระทบที่เห็นแล้วก็น่าใจหายคือซัพพลายเออร์ไทยหลายแห่งต้องลดวันทำงานเหลือแค่ 3 วันต่อสัปดาห์
อืม
บางแห่งก็ปิดกิจการไปเลย ยอดสั่งซื้อหายไปกว่า 40%กระทบแรงงานในระบบถึง 750,000 คน แล้วก็ส่งผลต่อ GDP ประเทศที่พึ่งพาอุตสาหกรรมนี้ถึง 11%ด้วย
ค่ะ ตัวเลขน่าตกใจมาก ล่าสุดก็มีข่าวแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างซูซูกิแล้วก็ซูบารุก็ประกาศยุติการผลิตในไทยไปแล้วด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ
ถึงแม้สถานการณ์ในไทยหรือในห่วงโซ่อุปทานจะดูวุ่นวายนะคะ แต่ว่าภาพรวมตลาด EV โลกเนี่ยยังถูกคาดการณ์ว่าจะเติบโตต่อนะคะ ในปี 2025 ถึง 2026 ยอดขายอาจจะแตะ 22 ล้านคันทั่วโลกเลย
โอ้โห ก็ยังโตอยู่
ค่ะ ปัจจัยหนุนก็มาจากราคาแบตเตอรี่ที่มีแนวโน้มว่าจะถูกลงไปอีก แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานอย่างสถานีชาร์จที่เพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่สงครามราคาที่รุนแรงแบบนี้ก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกัน อย่างที่เขาวิเคราะห์กัน คืออาจจะเกิดการควบรวมกิจการ หรือผู้เล่นรายเล็กที่สายป่านไม่ยาวพอ อาจจะต้องล้มหายตายจากไป
ๆ
สุดท้ายเหลือแต่ยักษ์ใหญ่ไม่กี่เจ้าครองตลาดไปเลย
ส่วนในไทยเอง แม้เราจะมีนโยบาย 30 at 30 ที่ตั้งเป้าผลิตรถ EV ให้ได้ 30%ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในปี 2030 แล้วก็มีมาตรการ EV 3.5 มาช่วยกระตุ้นนะคะ แต่ก็ยังเจอกับดักเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แล้วก็หนี้ครัวเรือนที่สูงอยู่
ใช่ อันนี้เป็นปัจจัยฉุดกำลังซื้อสำคัญเลย
ใช่ค่ะทำให้ยอดขายรถยนต์รวม 5 เดือนแรกของปีนี้ต่ำสุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียว
โห น่ากังวลนะครับ นี่ก็คือภาพรวมที่เราพยายามกลั่นกรองแล้วก็เชื่อมโยงจากข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสงครามรถ EV ที่กำลังเกิดขึ้น
ค่ะ ก็มีหลายมิติที่ซับซ้อนจริง ๆ ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่า เมื่อผู้เล่นรายใหญ่เขาใช้กลยุทธ์ด้านราคาแบบนี้ บีบคู่แข่งจนอาจจะเหลือผู้เล่นน้อยรายลงเรื่อยๆ ในระยะยาวแล้วเนี่ยต้นทุนที่แท้จริงที่เราอาจจะต้องจ่าย ทั้งในแง่ของทางเลือกของผู้บริโภคที่อาจจะลดลง แล้วก็การขับเคลื่อนนวัตกรรมใหม่ๆ ในตลาด EV เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไป
น่าคิดมากครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆ แบบนี้ใหม่ ขอบคุณครับ